สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ หลังจากมื้อเช้านี้ได้พาอาจารย์ FC ออกเอานกฝึกไปฝึกนะครับ ตอนเช้า กะมาช่วงเที่ยงนะครับ กะบ่มีนกป่าเข้าร่วมนะครับ ก็เลยกลับมาแล้วนะครับ บัดนี้ช่วงบ่ายก็จะพาอาจารย์ออกไปอีกนะครับ ผมจะเอานกเก่าไปนะครับ ช่วงบ่ายค่อนค่ำนะครับ ผมจะเอาครับ เอาเจ้าคำแพงไปนะครับ เอาเจ้าคำแพงไป แล้วก็จะเอาเจ้าสมานนะครับ ไปสองโตนะครับ มื้อนี้ผมจะเอาเจ้าคำแพงกับเจ้าสมาน พาอาจารย์ออกไปใส่ช่วงค่ำเบิ่งนะครับ ครับ เพราะว่าตอนเช้าเอานกฝึกไปก็บ่ได้มีนกเข้ามาตอบมาโต้เลยนะครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวผมไล่นกเข้าเพนียดก่อนครับอาจารย์ ผมขออนุญาตอาจารย์ เอานกเข้าฮ่มแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้เจ้าเต็งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ้ายอดเพชรเอาไปเมื่อเช้านี้นะครับ อาจารย์ ครับ แล้วแต่เหียกคู่โลดนะครับ นกตัวนี้ ครับ นกเสียงกลางหนึ่งกุกนะครับ ครับ ที่ตัวนี้เจ้าสียอดนะครับ เก็บนกเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเตรียมตัวกันไปพ้อกันอยู่หมายใส่เลยนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ มาถึงจุดใส่แล้วนะครับ บ่อนี่จะเป็นตอนะครับ บริเวณนี้นะครับ อาจารย์ บ่อนี่ผมได้เจ้าสาธิตนี่ครับ อยู่จุ่มกกพอกด้านหน้านี่นะครับ ได้เจ้าสาธิต 11 ปีที่แล้วนะครับ ครับ ได้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ใส่บริเวณด้านหน้านี่ลองเบิ่งนะครับ บ่อมันเคยเป็นตอนะครับ อาจารย์ จะมีตัวสู้บ่นะครับ ครับ ผมได้อยู่ต้นพอกนี่ครับ ตอต้นพอกต้นที่ผมต่อได้นะครับ มันปั๊มเฮ็ดถ่านแล้วนะครับ ครับ ได้อยู่นี่นะครับ เจ้าสาธิตครับ 11 ปีที่แล้วนะครับ ผมต่อได้อยู่นี่ เป็นตอนะครับ นกสายนี่ บ่อนี่นะครับ ครับ มีนกป่าบินอยู่นะครับ สองตัวด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ด้านหน้าลองเบิ่งนะครับ จะมีตัวสู้บ่